ตามมาเลย
ฉันไม่อยากทำร้ายคนอย่างเธอนะ
อย่ามาแต่ปากดี
ยอมให้จับมืออย่างนี้หรือเปล่า
เข้ามา ไหนบอกว่าเก่งไงกลัวกลัวจังเลย นั่งลง บอกให้นั่งลง
ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวมันเกิดพลาดขึ้นมานะ
เอาเลือดออกซะมั่ง
กองทัพปวนแปร มาแพ้ ปวนปั่น แล้วเธอจะฆ่า กัน หรือเปล่า
หวานขนาดนี้ใครจะฆ่าเรา
จริงเปล่า
เธอไม่ลงหรอกหล่อจะตาย
ทำไมเก่งเหลือเกินอ่ะ พอหล่อธรรมดาไม่ต้องหล่อจะตายหรอก
หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้โห จะแทงจะพา หรือว่าจะเผา ตอบหน่อย แม่สาวตอบสิ อย่าฆ่าฉันเลยนะ
เพราะอารยา
ทำไมเก่งเหลือเกินเนี่ย
หน้ายุน
อุ้ยขนลุก
เจ้าคงไม่พ้น
จับตัว
แพ้ภัยแต่คนอย่างเรา ไม่ใจร้าย
หมายความว่ายังไง
ขอเพียงแค่นาน นาดนี้
ไปไหน
ไปรับรางวัลก่อนแล้วแป๊บนึงนะจ๊ะ
ฉันหนีนะ
อย่าหนีนะ ขอบคุณนะคะ
คุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลครับมอบกับ
เธอเป็นสายที่ดูเก่งเหลือเกิน
ที่ไว้ชีวิต ไม่คิดสังเวย ขอบอกเธอเลยว่ารัก
เธอรักฉันเหรอ
เอ่ยคำประสงค์ ทรงสั่งเจ้าจงประจักษ์ รักนี้
คู่มั่นฉันมีชื่อเรวดีรู้ไหม ฉันมีคู่มั่นแล้วใช่
พูดมันเหรอ ทำไมเพิ่งมาบอกเรา
ก็ฉันบอกอยู่นี่ไง
มีเมียแล้วไม่บอก
คู่มั่นเฉยๆยังไม่ได้เป็นอะไรกัน
จะรู้ได้ยังไง
ยังทำไม่เป็น
คนอย่างเธอไว้ใจได้ที่ไหน
ลองดูไหมล่ะ
ไม่มีงานเล่นหรอกหนูอ่ะ
ถึงไหนแล้ว
คู่มั่นฉันมี
คู่มั่นฉันมีชื่อเรวดีรู้ไหม
เจ้าเล่ห์จริง
บอกให้เข้าใจเลยเจ้า
ทำไมทำแบบนี้
เมื่อรู้แล้วนะ ก็ อย่าพะเนาจะปล่อยเราไปพบเขา ไม่ดี
พอรู้
ปล่อยเราไปเถอะนะ
สรุปจะปล่อย
สายพิรุณ
ไม่อยากซ้ำรอยทางรัก
ปล่อยฉันจริงหรือเปล่า
ไม่หวังเพียงกาย ให้เก็บกับ ไม่อยากคิดมากเรื่องนี้
ไม่อาจแบ่งปันเราพบกันช้าไป สมมติ ว่าในโลกนั้น
ทำไม
ไรเรวดี ไม่มีกระดาษอาจจะรวมพันธะเนื้อที่ เธอชอบฉันจริงหรือเปล่า
เธอพูดจริงๆนะ
จริงเหรอ ถ้าโลกนี้ไร้น้ำเพชร แม่โฉมดู พี่จะรัก น้องบู อันดี สาธุ
พูดแล้วนะ สัญญานะ
ไปก่อน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ เออตอนนี้ยังไม่ได้เลยไปก่อน
รีบไปเลย
ส่งกระแสต่อไปครับ
ถ้ามีเรวดี เธอจะรักฉันสายกระดูก เธอพูดแล้วนะอารยา เพราะฉะนั้นเรวดี เธอไม่รอดแน่
ยิ่งเป็นที่สนุกครับพี่น้องจากท้องเรื่องชาติ